ทุกคนคะ วันนี้เราจะต้องรีบนอนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปเรียนวันแรกนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับมิกิคนไทยในอเมริกาค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันแรกนะคะที่มิกิไปเรียนนะคะ เรียนภาษาอังกฤษกับ คุณครูที่ Community College นะคะ ก็ตอนนี้เรียนฟรีก่อนนะคะ คือเรียนถึงเดือนเมษายนนะคะ รอบนี้คือรอบสปริงนักเรียนก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะ พักเช้าเพราะว่าส่วนใหญ่เขาทำงานกันเนาะ คนรวมทั้งเรา รวมทั้งมิกิเจ็ดคนเนาะ ก็จะมีมาจากเวียดนาม มาจากโคลัมเบีย มาจากเม็กซิโก ก็มาจากหลากหลายประเทศเนาะ ก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากเนาะ เพราะว่ายังเป็นคลาสแรกก็ยัง คือแนะนำตัวบ้างนิดหน่อยแล้วก็เรียนเนาะ ก็เรียนก็คุณครูเขาก็จะให้เราพูดซะมากกว่าเนาะ คุณครูเขาเน้นว่าจะไม่ให้เราเขียน ตอนนี้คืออยู่ในคลาสพยายามอย่าไปเขียนเนาะ อย่าไปโน้ต เพราะว่าให้ฟัง ให้ฝึกฟัง แล้วก็ให้ฝึกฝึก ให้ฝึกพูด แล้วก็ให้พูดคุยกับเพื่อน ให้พูดมากๆ เยอะๆ แล้วก็ให้แสดงความคิดเห็น เราจะได้ฝึกภาษาอังกฤษ แล้วฝึกพูด ฝึกที่จะเรียบเรียงความคิดเนาะ แล้วก็เขียนเนี่ยครูก็จะอาจจะให้มาเขียนเป็นการบ้านอะไรเงี้ย แล้วก็ส่ง ก็ถือว่ารวมๆแล้วสนุกมาก แล้วก็คุณครูใจดีมากเลยนะคะ เขาให้ความสำคัญกับ กับคนที่ทำงาน คนที่มีต้องดูแลลูกและครอบครัว แล้วก็ไปเรียนเนาะ แล้วก็เขาพยายามที่จะ ให้ภาษาอังกฤษของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นจริงๆเนาะ เพื่อที่แล้วเขาจะถาม เอ่อ เอกสารมีคำถามที่จะให้เราตอบ แล้วเขาก็จะถามเราว่าเราต้องการเรียนภาษาอังกฤษเพื่ออะไรแบบนี้ค่ะ ไปใช้อะไรบ้าง ไปทำงาน ไปดูแลลูกที่โรงเรียน เพราะต้องติดต่อสื่อสารกับคุณครู มันสำคัญอะไรบ้างที่เราจะต้องใช้เนาะ
นี่มันเป็นโปรตีนเกษตรนะคะ เป็นเอ่อสำหรับคนที่ทานเจหรือ vegetarian เนาะ ก็เป็นโปรตีนที่ทำมาจากพืชแล้วก็ทำให้มันเหมือนเหมือนเนื้อสัตว์อะค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามา ผัดแล้วก็ปรุงรสให้มันอร่อยขึ้นเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้มจืด อันนี้จะเป็น
ดอกไม้จีน เนี่ยค่ะ คือน้องจัสมินก็ชอบทาน ก็จะเป็นเยื่อเต้าหู้ อันนี้ก็จะเป็น
เห็ดหอมเนาะ แล้วก็จะใส่ อันนี้เขานิดนึง ใส่เอาวุ้นเส้น แล้วก็จะใส่ไก่สับให้เขาเนาะ
จะมา unbox ของบางอย่าง <laughs> ที่เราสั่งกันกับน้อง
ที่ขับไปรับมาเมื่อกี้ขับไปเอามาเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลย
จัสมิน วันนี้นะคะเป็นวันแรกที่น้องแจสมินเขาขับรถไปโรงเรียนคนเดียว เพราะเราต้องไปเรียนแล้ว เขาก็เลยแวะไปที่ร้านไปเอาของ เก่งมาก เอามา
ก็เพิ่งรู้จักเหมือนกัน
ต่อไปก็คือดูแลตัวเองได้แล้วแต่แม่ก็ยังห่วงอยู่ขับรถไม่ได้หรอก ห่วงมากเลยขับรถเนี่ย ไม่ไว้ใจหรอกต้องคอยกำชับ เดี๋ยวลูกจะมาแกะให้ดูนะคะ เราจะมาทานหมูกระทะกันค่ะ <laughs> อากาศเย็นๆนี้เราต้องทานหมูกระทะ
ทำหมูกระทะเหมือนที่แบบ
เราไปนั่ง เราไปนั่งกินหมูกระทะกลางหิมะกันเถอะ
กินหมูกระทะ กลางหิมะ challenge
<laughs> challenge
กว่าจะกินหมดแข็งตายพอดี
เดี๋ยวเราทำ challenge เอ้าเราก็จุดอันไง
แต่ว่าเราก็จุดไฟอะเนาะแต่
อืม เราบรรยากาศไงสร้างบรรยากาศไง อ่าทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเราอาจจะทำ challenge
แบบหิมะจะตกเมื่อไหร่ไง
นั่ง นั่งทานหมูกระทะนูนหลังบ้านยังไม่ละลายเลยลูก ดูสิ
ไม่ถ้ากินตอนมันตกมันก็จะได้ feel หิมะตอนมันตก
ขนาดเอางั้นเลยเหรอลูกกินตอนมันตกเลยเหรอ
เออใช่
มันใช่เลยเหรอเออเดี๋ยวเรามี challenge กันนะอย่าลืมนะถ้ามันตกตอนเช้าต้องตื่นมานะรีบตื่น
ไปโอ้หมูกระทะต้องกินตอนเย็นดิมันได้ feel ตอนเย็นดิ
เอา เอา แล้วมันถ้ามันตกตอนเช้ามันไม่ตกตอนเย็นละลูก มาเราจะมาดูว่า
จะโปอิปังนะคะ
กระทะที่เราสั่ง กระทะที่เราสั่งมาเนี่ยมันจะโอเคไหม เป็นไงวันนี้ขับรถคนเดียวครั้งแรกตื่นเต้นไหม
กลัวมากกว่ามันตื่นเต้นแล้วมันก็แบบกลัวด้วยว่าแบบเฮ้ยทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้แต่ก็แบบถ้าเกิดว่าไม่ถ้าเกิดว่ายังกลัวอยู่ใช่ไหมก็จะแบบขับไม่ถึงโรงเรียนสักทีไง
อืม อืมนั่นแหละก็
ก็ต้องข่มไว้
ก็เหมือนแม่นั่นแหละแม่ก็กลัวแหละเวลาขับอะแต่ก็ต้องแบบพยายามที่จะต้องขับ
ใช่
เพราะถ้ากลัวแล้วไม่ทำก็ไปไหนไม่ได้ก็จออยู่
มันก็ไม่ถึงสักทีอ่ะ
จออยู่ตรงนั้นละกัน แต่ในความกลัวก็จะต้อง
มันต้องระวังด้วยเพราะว่าหนูขับหนูไม่ขับเลยหนูขับตามแบบ
ระวัง
speed limit ตามมาตลอดเลย
อ่าแล้วก็ต้องแบบมีสติทุกครั้งว่าเราจะทำอะไรแล้ว
เออ แล้วก็วันเนี้ยเมื่อเช้าพอหนูเข้าไปเพราะว่าต้องไปจอดที่ ไอ เอช เอ็ม เนาะ
อืม
หนูก็แบบขับเข้าไปทีเนี้ยมันมีสองทางเข้าแม่จำนึกแม่นึกออกไหมหนูก็ไม่แน่ใจว่าอีกทางหนึ่งมันเข้าได้ไหมหรือมันแค่ออกอย่างเดียว
อ๋อนั่นแหละหนูไม่แน่ใจเหมือนแม่ใช่
ใช่หนูก็เลยเข้าหนูก็เลยเข้าไอ้ทางที่แบบที่มันเป็นทางเข้าใหญ่ที่นักเรียนมันจะข้ามถนนใช่ไหมแล้วนักเรียนมันเดินเยอะๆหนูก็แบบเอาไงว่าคนมันก็เดินอยู่ฝั่งนู้นหนูก็เลยขับแบบแอบแอบกลายเป็นว่าปีนฟุตบาทเลย
อืม หนูเข้าอันนี้สิ หนูเข้าทางนี้สิทางนั้นนั่นแหละทางแรกไหม
ใช่นั่นแหละเข้าได้หนูเลยไปถามแมรี่ว่าเข้าได้ไหมแมรี่บอกว่ามันไม่มีลูกศรเข้าออกแต่ฉันก็เข้าทางนั้นนะเพราะฉะนั้นเธอก็เข้าทางนั้นดีกว่า
อืมคือทุกครั้งที่เวลาแม่ไปแม่เข้าทางนั้นแหละเพราะครั้งที่ไม่ใช่ทางที่เด็กเดินใช่แต่แม่จะต้องระวังว่ามันจะมีรถโผล่มาไหมแค่นั้นเอง
ที่ไม่ใช่เด็กเดินอีกทางหนึ่ง มันจะมีรถโผล่มาไหมแค่นั้นแหละเพราะมันไม่มีลูกศรเข้าออก
อืม ใช่อ่าทำ
คือกล่องอย่างใหญ่มีอยู่แค่เนี้ย
โหกล่องมาซะแบบว่าใหญ่โตมโหฬาร
เออหนูเห็นหนูเข้าไปอ่ะแบบโมนิกมาวางไว้ให้ใช่ไหมก็
อืม
กล่องใหญ่นี้เลยเหรอโมนิกก็บอกว่ากล่องมันใหญ่นะแต่มันไม่ได้หนักขนาดนั้น
อืม
ก็เลยขน
เต็มเต็มแทมเต็มเต็มเต็มแท
อ่ะกล่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ม โอ้โหกล่องใหญ่ไหมล่ะดูสิจัสมินเข้า
ปลาส่งกับใคร
เดี๋ยวส่งไม่ใช่ส่งกลับคืนอืมกระทะนี้ไม่ดีเลยส่งกลับ มาแกะดูซิว่ามันโอเคไหม คืออาทิตย์เนี้ยแม่ กำลังไอ้นี่อยู่กินไอ้นี่อยู่ไว้กินอาทิตย์หน้า
กินเจเหรอ
ที่นี่ไม่กินเจอยู่ เอาไว้อาทิตย์หน้านะ
โอเค
ค่อยฉลองกันเดี๋ยวรอหิมะตกอีกทีนะจะไปกินกลางหิมะ
มันบอกอาจจะตกพุธหน้าแต่ไม่รู้ยังไง
ถ้างั้นเราจะต้องหมักหมูรอนะพอหิมะตกปุ๊บเรารีบยกหมูกระทะรีบยกไปวาง
กระทะ
เฮ้ยไม่เอาไฟจะดูดเราลูก
ไฟจะดูดหรือเปล่าแม่เออเวลามันละลาย
เราต้องกินตอนที่มันหยุดตกแล้วเนี่ยแบบนี้มันมีหิมะอยู่หลังบ้านใช่ไหม เราก็เอาไฟมาจุดใช่ไหมแล้วเราก็นั่งกินท่ามกลางหิมะไม่ใช่ไม่ใช่กินท่ามกลางหิมะตกลูก กินท่ามกลางกองหิมะเข้าใจไหมคะ
เฮ้ย คือเวลา search ใน Amazon น่ะเข้าไป search ประมาณว่าแบบบา barbecue grill pot อะไรประมาณเนี้ย
อืมอันนี้เราซื้อ
แล้วมันก็ขึ้นมา
อันนี้เราซื้อยี่ห้อนี้นะเราให้ทุกคนดูว่าเราซื้อยี่ห้อนี้นะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะ
เราก็ไม่รู้มันจะดีหรือเปล่าเพราะว่าเราก็ ไม่เคยใช้มา
กี่ดอลนะเก้าสิบเก้าสิบเจ็ดดอลนะคะโอ้โหแพงเหมือนกันนะแพงนะ
แพงนะไม่คือเราดูแล้วแบบอันเนี้ยดีที่สุดเพราะว่าดูอันอื่นอะสองร้อยกว่าดอลแต่เหมือนกันอย่างนี้เลยนะแต่สองร้อยกว่าดอลสองร้อยสี่สิบเก้าดอลน่าจะไม่ผิดเราก็เลยแบบเอานี้มาดีกว่าเพราะว่าอันนี้มันแบบเหมือนกันแต่แบบเก้าสิบเก้าดอลส่วนอีกอันนึงดูแบบสี่สิบกว่าดอลแต่ว่าเป็นวงกลมอันเล็กๆแล้วก็แบบกองแกงมากเลย
คือใช่ อืมอืมอืม อืม อืม ดูมัน เออ ดูไม่สะใจ
ดูแบบไม่แบบเออแล้วมันก็ดูกองแกงด้วยแหละก็เลยแบบอันนี้นี่แหละดีสุดละ
อืม
มันส่งคืนได้ถึง March เพราะฉะนั้นเราก็
เอามาใช้ก่อนได้ไหม
เงินเราไม่ได้แล้วแม่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามัน
แต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็ไม่รู้เนอะว่ามันไม่แต่คือมันไม่ได้ไงเวลาส่งของคืนอะ
ไม่ถ้าเราไม่ใช้เราจะรู้ได้ไงมันดีไม่ดี
คืออเมริกาส่งของคืนได้นะแต่ต้องห้ามใช้ เหมือนรองเท้าอะเอามาบ้านแบบซื้อมาคืนได้นะแต่ห้ามใส่ออกไปนอกบ้าน
ก็อันนี้ใช้ในบ้านไง
คือ เฮ้ยแม่ทำไมทำไมมันลื่นๆแบบ
มันใส่น้ำมันอะไรมาปะ
มันยัง
อ้าวก็รองเท้าอ่ะรองเท้าก็ยังใส่ในบ้านเลยอันนี้ก็ใช้กินในบ้านยังไม่ได้กินนอกบ้าน
กลิ่นเหมือนเพิ่งพ่นสีมาใหม่เลย
หุยทำไมมันมันดูก้องแก้งไหม
กลิ่นเหมือนเพิ่งพ่นสีมาใหม่เลยแม่
หรอ เขาเคลือบอะไรไว้แน่ๆเลย
เขาเคลือบไว้มันแบบลื่นๆมันๆไอ้นี่คืออะไร
อุ้ยทำไมดูมันก้องแก้งจังเลยทุกคน <laughs> ทำไมดูแบบ มันเคลือบ
ไอ้นี่มันดูบางๆเนาะ
เออมันเคลือบเทฟลอนอะไรอย่างเงี้ยปะ
มันเคลือบเทฟลอนแน่เลยแม่เพราะว่าแบบเหมือนเทฟลอนเลยอะ
อืม ทุกคน มันแก้งแก้งไหมลูก
สวัสดีจ้ะ แม่มันดีสุดได้แค่นี้แหละ
เพราะว่าอันหนึ่งสองร้อยกว่าดอล ใช่ไหม
แต่มันเหมือนกันเดะเลยนะ
หรอคือรูปลักษณ์แต่ว่าเราไม่รู้วัสดุ
มีฝาปิด
เอาเอาต้องปิดหมุนหมุนฝาใส่มาด้วยลูกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี้ไม่พายหรือไม่เฮ้ยมันหักเหรอ
คือเรา เปล่า คือที่เราเลือกซื้ออันเนี้ยเพราะว่าเราก็มองว่าให้เราไม่ได้ทานบ่อยไง
เราไม่ทำหรอ
นานๆเราทานครั้งหนึ่งไง
อ๋ออ๋อแม่มีมีไอ้นี่ให้ด้วย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ทาทาทาน้ำมันทาหมูทาอะไรอย่างงี้
อืมอืม เรารู้แล้วเราจะไปซื้อมันมาละลายจากไหนซื้อจากร้านเม็กซิโก
ร้านเม็กซิโก อ๋อแล้วก็มี อันจิว
เออที่หนีบอ่ะ
แล้วก็อันนี้ <laughs> มันคือ super super ไนก้า super นิก้า
อืม
electronic pan from South Korea
อ๋อ South Korea อืม
South Korea ไม่ใช่ China นะคะทุกคนเราเราควรดีใจหรือเปล่า
มันแพงเพราะว่ามันบินมาไกลเปล่า
มันบินมาไกลหรือเปล่าแม่
อันเนี้ยเราต้องไม่ใช้เพราะว่ามันจะขูดเทฟลอนเราต้องไปใช้อันที่เป็นพลาสติกของบ้านเรา
ถ้าเป็นพลาสติกใช่
เฮ้ยกองเก่งมากเลยทุกคน
แม่ดูอันนี้สิ ป๊อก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 
ดูโอ้ย
คือถ้าเป็น
เก้าเก้าสิบเก้าสิบเท่าไหร่นะเก้าสิบเกา
เก้าสิบ้ เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบเจ็ดดอลเมื่อกี้
คูณเงินไทยที่สามสิบสองอะเหมือนของเด็กเล่นเลยเนาะ
สามพันมันก็สามพันนะแม่
สามพันบาท
สามพันมันก็ควรจะแบบได้ดีกว่านี้ไหม
แต่แต่มันก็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 
มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะมันก็แบบโอเคอยู่นะ
มันก็ไม่ได้แย่นะ แต่อันนี้ต้องไม่ขูดให้มันออกไม่งั้นมัน
อืม แม่มาเล่นขายของ
นี่ใส่ ใส่ฝานี่ลูกนี่
มาเล่นขายของ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราอุ้ยอาทิตย์หน้าเราจะทำการทดสอบ
คือมาจากเซาท์โคเรียก็จริงนะ แต่เราก็แบบโอเคแรง
ก็นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก่อนเราค่อยมาลองกันเนาะ
หนูกำลังงงว่ามัน
หนูต้องเปิดมันออกมา
แงะก่อน
เราจะมารีวิวกระทะหมูกระทะกันนะคะ ถ้าได้เป็นแบบหมูกระทะที่แบบไทยต้องปั่นเอาที่แบบต่อต่อไอ้เนี่ยก่อยนั่นน่ะเตาฟืนน่ะ
มันแบบ อ๋อ
ก็จะแบบเนาะที่เป็นถ่านที่เตาถ่านน่ะ
โอ้โห โอ้โหแม่กว่าเราจะก่อถ่านได้หน้าไม่ดำกันเลยเหรอ
โอ้ยไม่หรอกแต่เราไม่มีถ่านไง
นี่ไงเตาถ่าน
อือหือใครจะไปปิ้งอะร้อนนี่เหรอปิ้งในนี้เหรอโหปีนี้นะ daddy ไม่อยู่ยังไม่ได้จุด fireplace เลยไม่ได้นั่งยังไม่ได้นั่งจิบไวน์หน้า fireplace กันเลยปีเนี้ยผ่านไปด้วยดีคุณลูกขับรถไปโรงเรียนคนเดียวได้วันแรก
เออ มีอะไรจะเล่าให้ฟังด้วยตอนขากลับหนูแบบมีคนบีบแตรใส่อะ
โอ้ย
คือเขาน่าจะบีบแตรเตือนเพราะว่าตอนที่หนู
เพราะว่าอืม
เลี้ยวเลี้ยวไปอ่ะหนูขับแบบเลยไปเลนอื่น
อืม
คือหนูไม่ได้ตั้งใจขับไปเลนอื่น คือมันมีคุณลุงคนนึงอ่ะกำลังข้ามถนน แล้วเขาก็ยืนแบบหนูก็เลยจอดรอให้เขาข้าม
อืม
คือหนูแบบเลี้ยวไปแล้วลุงก็แบบเดินมาพอดี
อืม
หนูก็เลยต้องแบบหยุดรอให้เขาข้ามไงแล้วลุงก็เดินแล้วก็แบบอยู่ริมถนนใช่ไหมหนูก็ไม่อยากเข้าไปใกล้หนูเลยแบบขับเลี้ยวออกมาแบบเลยไปเลนแต่คือหนูดูออกนอกเลนแต่หนูดูแล้วว่าไม่มีรถแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวแล้วด้วย
อ๋อ ออกนอกเลน
เขาก็เลยแบบบีบแตรมั้ง
อ๋อ
ว่าแบบออกนอกเลนมั้งแต่คือมีคุณลุงอยู่
คือแม่ แม่กำลังจะบอกลูกเลยว่าถ้ามีคนบีบแตรอย่าตกใจเพราะที่เนี้ยเขาไม่ได้บีบแตรหรอกเขาบีบแตรเตือนบอกลูกว่าเออขับรถอะเวลาเขาบีบแตรไม่ต้องตกใจเพราะบางทีเราจะตกใจเนาะเพราะว่าบางทีส่วนใหญ่คนที่เนี่ยเขาบีบแตรบางทีเขาเตือนเรา
เขาไม่ได้อะไร ตื่นเพราะว่าหนูหนูจะไป store ไงหนูก็เลยขับไปเส้นนั้น เออก็ผ่านไปได้ ตอนแรกกลัวมากเลยนะแล้วก็แบบ ถ้ากลัวก็ไปไม่ถึงสักที
อืม
ก็เลยนั่นแหละ
ก็นั่นแหละกลัวแต่ก็ต้องระวัง
ก็ระวังไง
มันมันต้องกลัวอยู่แล้วแต่เราก็ต้องระวังลูกขับต้องคอยต้องดูดีๆดูซ้ายให้ดีๆด้วยดูป้ายจราจรดูทุกอย่างดูคนเดินระวังคนเดินระวังอะไรทุกอย่างลูก
อืม
ต้องระวังหมดอืมโอเค
นั่นแหละ
วันนี้ก็แค่นี้แล้วนะคะคุณแม่มีการบ้านด้วยค่ะ
ไม่ให้กันบ้านใช่ไหมว่าจะถามไม่เลยนะ
เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายหืม